ใ่มอดเอง,อเองนะ้ละค่าากกะข้าวปลาแกะค่ะเราจะไปกันที่บอ่อน้ำร้อนนะคะพาทุกคนไปดูปากอาคันดิอากาศแห้งจนปากแตกไปเด็กๆ เอสวัสดีค่ะทุกคนอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเหม็นไหมสวัสดีค่ะทสวัสดีค่ะทุกคนลูกเชื่อสวัสดีค่ะก่อนคนก่อนเยีดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนลูกเชื่ออาชีพเป็นเยียชาก็เดี๋ยวให้คุณลุงไปคันนู้นแล้วก็ สาวๆกับเด็กๆไปคันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดูเลยค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงทะเลสาบแล้วนะคะทุกคนก็กำลังเตรียมตัวลุงคุณลุง,ลงทาทาครีมให้น้องอยู่นะคะใครจะไปไว,ว่ายน้ำยกือขึ้นเ <laughs> <laughs> นี่พี่คันก็พร้อมแล้วอเด็กๆพรนะ้อมแล้ว ใครจะไปว่ายน้ำยกมือขึ้นใครจะไปว่ายน้ำยกมือขึ้นนิ้วนิวิ้วิวใค่ีค่ะเราเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะค่าตอนนี้ก็มาหยุดจ่ายค่าเข้านะคะคนละสิบก็คนละยี่สิบสามบาทค่ะนี่ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นของรวมอันนุสำหรับผู้หญิงที่ไม่อยากจะให้ผู้ชายมาอยู่อันนี้ก็เข้าไปอุ้ยดีจังเลยไม่นค,นค่อยมนคเหม็น 快，准准的，养狗呀！好嘛好嘛。

Git, hadi, hadi. Tarzan. Tarzan geliyor. Tarzan. Yes to go. Kurulun kona, show me how to jump. Vay be komutan. Tarzan mısın böyle ya? Okan komutana baksana Tarzan, maşallah. Okan <laughs> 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 <Komutan, gülüyor> hadi sen boş ver. Tarzan nasıl bağırıyordu?

โปขคาน้ดิลวันแม่จะพึ่งแม่จะกระโดดไปเลยต้อแท้โอเคหนาร้อโอ้โห้าโุ Bu buraya buraya gözün buraya dal, gözün mısın Uh, good for your eye. If you have a, uh, something you know what you call inside. They call cataract. Mm -hmm. dalayım mı? Gözüm problem mi var? <laughs> you, you dive here. You come out from the left. Mm -hmm. It's over here. Like this. Gitme. Yola yola. Çabuk çıkın be Abi tamam da dalış mı? Yani daldığına lazım. göre gitti dedim ben öbür tarafa. O zaman tüpten de almamışsın burada. Şuraya bak He. Gittin mi? <laughs> benim Adem de gitti <gülüyor> <gülüyor> O da gitti. O da gitti. <laughs> mi? โอ้ยทุกคนคะ่ะดูดูเอเวนเราอยูสีด่ดางกี่กลาภูเขาอ้าออเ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 ออนอเเ ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ําแล้วเราก็จะต้องนั่งเรือเฟอร์รี่ไปเย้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 ถึงอยู่บ้านนี่อันนั้นก็คือเรือนะคะทุกคนเรือเฟอร์รี่ซึ่งรถอ่ะได้สองคัน Two cars Two cars Yes Two cars of ones t h i r t From here to there Bu my uh, shortest boat trip in my life <laughs> <laughs> no bu yeah, şey hava da falan bye gel bakalım bir öpelim seni gel hadi bir öpüşelim de amcaya bye bye de Ağzına kolu He, İyi yolculuklar. Sonra gel tamam mı yine? Sonra yani. gel. Tamam. Bir şey olursa atlar geliyor. tamam Hadi Çok sağ ol. niye bak. Hadi görüşürüz. yani. Her zaman Ne diyorum ben her zaman. Çok memnun Yavaş tamam mı? Biraz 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 ออกมาเยอะมากชิราเยอะเลยออกมาดีกว่าเยอะให้โลจุลุกดีจัดดีจัดช็อตชุดเลยแล้วไงติดโอเคกันค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มากลับมาถึงที่บ้านกันแล้วพาทีจะตกดินแล้วนะคะวันนี้เหนื่อยกันมามากก็ขอทําอาหารที่ง่ายๆนะคะวันนี้เิฝนจะมาทําเมนู ข้าวปลาแกะนะคะแล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบไม่ใช่ซีฟูดะคะ่ะเป็นน้ำปลาพริกแบบที่บาบาชอบไม่ได้กินน้ำปลาพริกมานานมากไม่ได้ทำให้กินเลยทำให้บาบาาแบบถ้วยโตๆโโเลยน้ำปลาพริกแบบสะใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปลาแกะบ้านนี้จะเป็นยังไงไปดูกันในครัวเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ เอาปลามาจากช่องแข็งนะคะเป็นปลาที่บ้าบาตกได้อันนี้เป็นปลากระพงขาวแถวบ้านเราคะ่ะแล้วก็อันนี้ไปตกที่บอดรมเป็นปลาพกกี้เราก็จะทําการบ้างนะคะ ้ำมันต้องร้อนจัดเลยนะคะร้อนแบบผูรมากค่ะปลาถึงจะกรอบนะคะ เราก็มาเตรียมทําน้าปลาพริกนะคะก็มีพริกตุรกีพริกตุรกีก็เผ็ดนะคะแล้วก็มีกระเทียมกระเทียมแบบกระเทียมจีนแล้วก็หั่นแบบนี้แล้วก็มีหอมหอมแดงไม่มีนะคะแล้วก็จดี๋ยน้าปลาพริกกันเลยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมีตัดความจีจาดนะคะน้ำตาลตีเสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำมะนาวเลยก็เลยบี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 คนให้น้ำตาลละลายนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะน้ำเลมอนที่นี่มันไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนมะนาวเมืองไทยนะคะเละมะนาวเมืองไทยจะเปรี้ยวกว่าใครอยากจะตำรากผักชีลงไปด้วยก็ โรยผักชีลงไปด้วยก็อร่อยยิ่งขึ้นนะคะพริกกระเทียมลงไปเลยหอมเรุ่งนี้พริกเพุ่งอ่อนคะ่ะมันยังไม่ค่อยแดงนะสีเลยไม่ค่อยสวยมีแต่สีเขียวนะคะค่ะทุกคนน้องเข้ามาในครัวนะคะเราก็บอกว่าแม่จะไม่เอาไข่เจียวปู แม้จะเอาปูเฉยเฉยก็ต้องยอมนะคะทุกคนนานยิ่งกินน้อยๆอย,อยู่ให้พอมีรสชาติให้น้องกินแบบนี้เลยผัดเนยฉ่ำๆแค่นี้ก็โอเคแล้วคะ่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราทอดปลาเสร็จนะคะมันก็จะเหลือของเด็ดนะคะก็คือน้ํามันทอดปลาทีนี้เราก็จะมาทําการเจียวนะคะหอมเอ้ยเจียวกระเทียมอันนี้ปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วแต่ยังร้อนอยู่นึกถึงวัยเด็กนะคะทุกคนจะต้องเอาน้ํามันที่ทอดปลานะคะก้นจกระามาขกข้าว น,นี้นะคะพอมันใกล้สุกเราก็ใส่ข้าลงไปเลยค่ะเอาพลุกเลยค่ะอันนี้คือแบบเด็ดมากปิดไฟเลยนะคะวันนี้ใช้หอมกระทะมากอมโอเคค่ะหอมมากเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันค่ะใส่นี่นะคะ หนุ่มต้องชอบแน่ๆเลยค่ะไปทานกันเลยค่ะค่ะทุกคนเรามาทานกันนะคะ What is this food? ข้าวปลาแกะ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 จี๊ซเผ็ดสุดๆวันนี้ยืมน้ำเผ็ดสีอะไรสักอย่างหนึ่งกระชิ่งเลยอ่ะข้าวปลาแล้วมันชิลี่ยืมฟูกันสิแก นึ่ไงเป็นใจกูอยากกนรเอร่อยมากเป็นอาหารนี่แบบดูง่ายแต่อร่อยมากอืมอืมดีกว่าหนครับ11ดาวโดยสับป a รดสุกเลือออลมาสิ่งดี่ทุกที่ Evet. Ama kalplarçı biz nasıl yapacağız? Bu sosta neler var Ayşe? Pamya şekeri, yani kokonat şekeri. Ha kokonat. Limon var, balık sosu, soğan. Soğan mı? Soğan var. Vaa. Hmm. Biber. Ha işte bak biber. i̇şte biber var. Ama sarımsak. Müthiş, hmm. olmuş, müthiş olmuş ya. Sadece bu sosu ye yeter. มันเข้ากับข้าวผัดน้ำมันหอมเจียวมากเอ้ยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะทุกคนตอนนี้นะคะดูน้ำจิ้มนะคะน้ำปลาพริกหมดทุกคน I think it's a soup you know I I surprised it soup I think เพรว่านี่มันไม่ใช่แกงจืดนะแค่จืด You not see that chili lawn? Oh no, I think that's spicy soup. Ya şarap. Bu <laughs> yemekler ne nasıl? Yani pilav nasıl? Pilav manyak olmuş. Bu sosla pilav var ya mükemmel olmuş. Vallahi hmm. vallahi billahi çok güzel. Hmm. Efendim. Tereyağılı bile bu kadar güzel olmuyor. Evet. Tamam komutan. Sen tamam. Evet. Kısa gelsin. kes. Tamam. Evet tamam şimdi hmm. Komutan, balığı önemli olan kızartmak, pişirmek. Evet. Önemli olan balığı tutmak. Ya balığı ya, ben, de, ben de tutarım. Sen hayatında, hayatında Gökuver geldikten beri bir tane balık tuttun mu? Tuttuğun balık şu kadar, bir tane şu kadar balıktır, tamam mı? O da rastgele gelmiştir seni Volta'ya. Allah'ım komutan. 20 sene, 20 sene önce ben buraya geldiğimde evet. Oltayı bağlama, iğneyi bağlamasını bilmiyor. Bağlamıyor, ben zaten para satır alıyor. Ha, Hazır bağlanmış alıyor. Tuttu benden öğrenmeye kalktı, onu da öğrenemedi. Bak, öğrenemedi. Ee, ben öğrettim buna. Ne? Nasıl balık tutulur? <gülüyor> ben, <gülüyor> -"Ben öğrettim." Ben öğrettim. Sen öğretti, öğretti. Ha, Okan nasıl şey yemek? Okan yemek nasıl? Yemek çok güzel. Kaç puan? O kadar. Kaç puan? 9,5 euro. Saat? ซอสเซเว่โมบาล็อกเซเว่ย่างกับพริกรสชาติอร่อยที่สุสุดยอดเลยแองเจล่าซอสแองเจล่าซอสนุ่ตพริกอ่ะมันบาล็อกมาได้แทบเป็นซุปเซอร์สุดๆแทบสิบเลยเนี่ยวันนี้นะคะทุกคนก็แบบว่า enjoy eating มากเิวมากเลยนะคะก็วันนี้นะคะพวกเราจะต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพาคลิปหน้าของบ้านตาล์เทอร์ีสันสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกคน